มีตัวยังไงครับนี่เอาดึงโอ้สุดยอดเลยครับนี่
เอาไป
เอ้ยตกตัวหนึ่งครับนี่ จักรอบแล้วนี่ 4-5 รอบยัง เออพอได้อยู่ดอกเอา
ประมาณนี้แหละ
อย่าให้ขาดทุนเถอะ พนักงานเราหลายแห่งเลยนี่ลุงเราสุดยอดแห่งตาเนี่ย นี่ครับ รอบนี้ถือว่าหลาย สุดยอดเลยล่ะ
ตอนนี้บ่ขาดทุนเด้อเด้อมีตัวใหญ่ๆเบิ่งเด้อ
เปิดก่อนเปิดก่อนนะ โอ้หนัก
อุ้ย อู
อุ้ย้
แม่เอกแม่เอก
แม่สาครับแม่สา
แม่สามีตัวใหญ่เลย
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ ใหญ่แฮงใหญ่แฮง เอาจับเอาเพิ่นเลยอู้ อ๋อมาเบิ่งเด้อจับมาเบิ่งเด้อโอ้ยมีแต่แม่ใหญ่พุ่น
ลูกวัว
ตัวโลกวัวโลกวัวโอ้ ยอดออกก็ได้ เมนูอย่างดีเนาะเนี่ย
น้องก็บ่รู้จักเฮา
เออน้องเฮา
สานี่หลาย
ใหญ่อีวะ
คุ้มอยู่ดอก
ใหญ่แฮงใหญ่แฮง
กาดานรู้กาดานกลัวเกาะ
ปลาให้สิก็ฟังนะปลามันเขาได้มีฟัง
ปลามันตก
ฟังปลามันเขาได้
เออไปปัดพังอากามุนบ่
คุ้มอยู่ดอกคุ้มอยู่ดอกอ่ะบ่เป็นหยังคุ้มอยู่
เล็กน้อยเลยปลาลูกน้อย
ให้ได้ให้ได้สักคนละ
นี่โล5 ขีดมั้ง
อู้ตัวนี้สี่โล
ตาให้เจ้าของสาต้นหนึ่งเด้อต้ม
เจ้าบ่ต้องเว้า กันแล้ว
เออ
ลูกก็บ่ฮู้นะ เฮาเว้ากันนี่ล่ะ
เขาเรียกว่า
เอาว่าเรากันไปกันไปผมก็จับให้
เออ
ให้ตัวนึงจะได้ตัวน้อยตัวยังผสมอยู่เนาะ
ครับบ่เป็นหยังดอกให้เตต้าได้นะนะ ผมย่านเตต้าบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ค่ารถค่าเรืออีกค่าน้ำมันอีก
มีปัญหา
บ่ขาดทุน
ใส่พ่อเราว่าปลาเข็งใหญ่พ่อเราบ่นั่น ไม่
มีบ่น่ะปลาเข็ง
มีอยู่นี่ตัวหนึ่งสองตัว เอาที่ละโลนึง
ปลาเก็บไปถุงแห้ง
บ่เป็นหยัง ใส่อยู่
บ่ตัวนึงก็เก็บใส่อยู่นี่เอาบ่เอาถุงมาเก็บใส่เอาอีกจักถุง